สวัสดีจ้า วันนี้จะเข้าป่า ได้ตะกร้าเล็กอันหนึ่งไปกันก่อนที่ฝนจะตก มาถึงแล้วค่ะ เราจะเดินเข้าไปดูว่าจะมีผักที่เราต้องการไหม อันนี้วันนี้ตรงนี้เขาน่าจะปล่อยโล่ง เห็นแล้วยอดหนึ่ง แต่น่าจะแก่ไปหรือยังเนี่ย แก่เกินแกง เขาจะเดินไปตรงนู้นแล้วก็เห็นตรงสีเหลืองลิบๆทางนู้นไหม อันนั้นคือดอกรัก เดี๋ยวจะเดินไปให้ถึงตรง เดินเข้ามาเล่นๆ มาดูซิมาเจออะไร ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ไม่เสียเที่ยว แล้วเราก็จะเก็บไปจากตรงนี้เลย นี่นะคะ ปลอดภัยไร้สารแน่นอนค่ะ เก็บกันเลย เก็บ นี่ได้ยินเสียงไหม นี่แน่ อวบอวบ อือหืออวบเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งมีด อ๋อ นี่ อืม อันนี้ อันนี้ ไปตรงโน้นหน่อย นี่ นี่นะคะ ยังไม่เคยกินปีนี้นะ จะลองทดลองดิ ทำตาม คนเก่า ตรงนั้นไปตรงนั้นอีกนิด ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ ระวังข้างนอกกันตะกร้าเนี่ย นี่นี่ อันนี้อันนี้อบอวบ อ่ะ ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่กลีบดอกไม้ กลีบดอก กลีบดอกเออ พุทรา ฝรั่ง นี่ แค่นี้พอ กินคนเดียว กินคนเดียว อืม อืม ไม่ต้องเดินไกลไม่เสียเที่ยว เดินไปทางโน้นกันต่อค่ะ ดูค่ะ ดอกฟันสิงโตนะคะ กินได้ใส่ไข่เจียวอร่อย นะใบก็ ไปทำแกงใช้แทน ใช้แทน ขี้เหล็ก แต่ยังไม่เคยทำกินนะคะ ได้ยิน เพื่อนๆ คนที่เขาอยู่เดนมาร์กมาก่อน เขาเล่าให้ฟัง เมนูขมๆ ทางนี้ไม่ค่อยถนัดค่ะเลยไม่ได้ เอาไปทดลอง ทำกิน ถึงแล้วเนาะทุ่ง ดอกรับ อันนี้ที่ คนไทยที่มาอยู่เดนมาร์ก เขานิยมมาเก็บยอดอ่อน นิยม นิยมมาเก็บ ยอดอ่อนเอาไป ผัดน้ำมันหอยกัน อันนี้เขาออกดอกแล้วเนาะ ดอกเขาบานแล้ว เยอะอยู่นะคะ ทุ่งใหญ่มาก นี่ดูก่อน ดูความสูงของเขาก่อน เท่าไหร่ดิฉันอ๋อหรือว่าฉันตัวเล็กไป เออ เราน่าจะตัวเล็กไป เนาะ อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บยอดอ่อนตรงโน้นกันนะ อยู่ข้างหลัง นอกจากเขตตรงนี้นะคะที่เราจะเก็บยอดเขาก็ไม่ใช่ เอ่อ ไม่สวยเท่าไหร่ อืม แต่เราก็กินได้เนาะ นี่ ปลอดสาร กรวบกรวบ เด็ดดังกรวบกรวบ ที่แรกว่าจะเอาขากล้องมา แต่กลัวมันจะทุลักทุเลเกินไป ไม่ได้เอากระเป๋ามา อืม เข้าป่า ไม่อยากพกสัมภาระเยอะ อันนี้ เห็นไหมคะ ได้แล้ว มื้อหนึ่ง อืม นี่ค่ะ เท่านี้ เท่านี้ก็อิ่ม คนเดียว อิ่มหนึ่ง ได้อิ่มหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วผักวันนี้ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ไปดูดอกไม้สวยๆกันเนาะ นี่ดอกรับ ยังบานไม่เต็มที่นะคะ อันนี้ น่าจะพึ่ง น่าจะพึ่งบานดูสิ ก็ยังมีตูม เห็นยอดอวบๆไหมคะ ไม่เหมือนกับที่เราเก็บมาเนาะ นี่ดูสิ <laughs> ดูความแตกต่าง อันนี้เขาฉีดยาแล้วนะคะ เราไม่เก็บเนาะ นี่ เราจะไม่เก็บ เขาฉีดยาเขาก็จะอวบหน่อย เขาก็จะอวบหน่อย เจ้าของเขาฉีดยา นั่นก็จะอวบอวบอวบ เราจะเดินไปทางโน้นกันต่อค่ะ ไปตรงนู้น ทางโน้นทางโน้น ฝนไหมคะ ทางโน้นฝนเริ่มมาแล้วนะคะมืดตื้อ ก็จะต้องขอตัวกลับ บ้านก่อนแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาดูใหม่ อี พี หน้าให้เขาบานให้เหลือง ไปก่อนเนาะ กลับแล้วค่ะฝนมา ฝนไล่นะคะ ดูสิกำลังมาเลย กลับเข้าบ้านไม่ทัน อ้าย เปียกแน่ เปียกแน่คราวนี้ ฝนไล่ตูด บ๊ายบายค่ะ วันนี้เราก็เก็บภาพสวยๆมาฝากได้แค่นี้เนาะ ฝนตกค่ะ กลับบ้านก่อน